สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะ มาทำรีวิวนะครับสำหรับ เหรียญหรือว่าวัตถุมงคลนะครับ สายวัดบ้านไร่นะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ก็วันนี้ได้พระ เข้ามาชุดหนึ่งนะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปรีวิว ลงไว้ให้พี่ๆได้ศึกษาได้ดูนะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ วัตถุมงคลนะครับ สายวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคต้น ยุควัดบ้านไร่นะครับ มีทุก ยุคนะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ ก็ไปตามธรรมชาตินะครับ พี่ๆครับ ดูกันไปตามธรรมชาตินะครับ ไม่มีสีสันไม่มีแต่งเติมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมี วัตถุมงคลของหลวงพ่อทองสุทธสีโลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับ ย้ำนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าหนึ่งจำนวนการจัดสร้างนะครับ สองคือแบบพิมพ์ทรงนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาที่ รายการแรกนะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายการแรกนะครับ นี่ครับ เหรียญ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ รุ่นทองศุขนะครับ นี่ครับกล่องครับ จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ ทองศุข100 ปีนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม พิมพ์รูปไข่นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมพิมพ์รูปไข่นะครับ มีสองแบบนะครับ มีขอบ กระบอกกับขอบเลื่อยนะครับ ผม นำขอบเลื่อยมานะครับ ให้พี่ๆได้ เช่าบูชานะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ลองแอดไลน์ติดต่อมานะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บนะครับ เป็นพิมพ์เพชรกับนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปส่องดูรายละเอียดพระกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นทองแดงเถื่อนนะครับ รายการที่6นะครับจำนวนการจัดสร้าง 2,000 เหรียญครับพี่ นี่ครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ 2,000 เหรียญนี่คือเยอะสุดนะครับ นี่ครับ สำหรับจำนวนการจัดสร้างรวมกันทุกเนื้อนะครับ 3,390 เหรียญเท่านั้นครับ ถือว่าน้อยนะครับ แยกย่อยออกไปแต่ละเนื้อ ถือว่าน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันครับ รายละเอียดกันครับ นี่ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับนี่ครับ แกะบล็อกถอดพิมพ์มาได้สวยงามนะครับสำหรับเนื้อนะครับ ได้ความคลาสสิกนะครับ นี่ครับห่วงเชื่อมครับ ห่วงเชื่อมนี้ใช้ตัวประสานเป็นเงินนะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นข้างเลื่อยนะครับนี่ครับ จะมีรอยเลื่อยชัดเจนนะครับ เลื่อย ทุกเหรียญจะ เลื่อยแบบ ทีละเหรียญนะครับนี่ครับ เพราะฉะนั้นขอบเลื่อยนี้ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับเป็นขอบเลื่อยนะครับ อนาคตอาจจะนิยมกว่าข้างกระบอกนะครับหรือว่าข้างกระบอกจะนิยมกว่านี้ เดี๋ยวอาจเป็นเรื่องของอนาคตนะครับนี่ครับ แต่สำหรับผมนะครับผมนำข้างเลื่อยมานะครับ ผมถือว่า มันเป็นงานฝีมือนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะมีราคาสูงในอนาคตมีครับผมนี่ครับ พอจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับนี่ครับเป็นทองแดงเถื่อนนะครับ เลขโค้ดจะตอกอยู่ข้างล่างนะครับนี่ครับ อายุวันโนสุขขังพลังนะครับนี่ครับ ไข่ปลารอบนะครับ หลังยันนี่ครับ ที่สำคัญนะครับ มีรอยจานทุกเหรียญนะครับผมคัดรอยจานมาทุกเหรียญนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับเนื้อทองแดงโบราณนะครับ แบบนี้เลยครับนี่ครับ2566ครับนี่ครับ เป็นพิมพ์เพชรกับนะครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆนะครับ จานทุกเหรียญนะครับน่าเก็บสะสมนะครับสำหรับสายวัตถุมงคล วัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลจำนวนการจัดสร้างน้อยมากครับ 3,999 เหรียญเท่านั้นครับนี่ครับรวมกันทุกเนื้อนะครับ สวยงามครับโค้ดตอกชัดเจนครับนี่ครับ สำหรับเหรียญรุ่นทองศุข100 ปีนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่นะครับนี่ครับ เป็นทองแดงโบราณนะครับไม่ใช่ทองแดงธรรมดานะครับ ผมก็สำหรับเนื้อทองแดงโบราณผมมีมาแบ่งปันนะครับ จำนวนจำกัดนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับรายการต่อไปนะครับนี่ครับ สำหรับรายการต่อไปนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับนี่ครับ พี่ๆครับนี่ครับ เป็นเนื้ออัลปาก้ารายการที่7นะครับลงยา3สีนะครับตัวนี้ตัวแจกศูนย์จองนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับสำหรับเนื้ออัลปาก้าลงยานะครับ ตัวแจกศูนย์จองจำนวนการจัดสร้างนะครับ99เหรียญเท่านั้นนะครับ น้อยมากนะครับผมมีมาแบ่งพี่ๆนะครับ3เหรียญนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับสำหรับแจกศูนย์จองนะครับ ดูครับนี่ครับคุยพื้นลงยาครับขอบแดงครับ สวยงามมากครับนี่ครับโบส้มนะครับลงยานะครับสวยมากนะครับ เป็นห่วงเชื่อม เป็นข้างเลื่อยนะครับเป็นข้างเลื่อยนะครับนี่ครับรอยฟันรอยเลื่อยชัดเจนนะครับ อนาคต ถ้ามีเกนี่ ใครมีเหรียญแท้ดูนะครับ ผมว่าได้เปรียบนะครับนี่ครับ ข้างหลังจะเป็นไข่ปลารอบนะครับพร้อมยันโค้ดต่อครับนี่ครับ เลขโค้ด2หลักนะครับจำนวนการจัดสร้าง99เหรียญเท่านั้นนะครับตัวแจกศูนย์จองนะครับ ถือว่าน้อยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมมีแบ่งปันนะครับจำนวนจำกัดนะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมมารีวิวมาแบ่งปันนะครับมาแนะนำนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับก็ถือว่าทำคลิปให้พี่ๆได้ดูนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ รุ่นทองศุขนะครับ100 ปีนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับ ทองแดงโบราณนะครับจำนวนการจัดสร้าง 2,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ตัวแจกศูนย์จองจำนวนการจัดสร้าง99เหรียญครับ รวมกันทุกเนื้อ 3,390 เหรียญถือว่าน้อยมากนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมีเนื้อทองแดงโบราณแล้วก็เป็นตัวแจกศูนย์จองนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวผมจะหาเนื้อบนๆมาให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากจะเก็บเนื้อบนๆนะครับเดี๋ยวรอติดตามไว้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับช่องผมนะครับ แบ่งปันวัตถุมงคลสายวัดบ้านไร่เป็นหลักนะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลไม่ว่าจะเป็นยุคต้นวัดพระพุทธบาทเขายายหอมหรือว่ายุควัดบ้านไร่นะครับ ฝากพี่ๆติดตามไว้นะครับกดติดตามช่องผมไว้นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับแอดไลน์มานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับรุ่นทองศุข100 ปีนะครับ เป็นพิมพ์ ไข่ปลานะครับเป็นพิมพ์เหรียญกลมนะครับ หลังเป็นไข่ปลานะครับนี่ครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับข้างกระบอกข้างเลื่อยนะครับมี2แบบนะครับมีข้างกระบอกกับข้างเลื่อยนะครับสำหรับชุดนี้ผมคัดข้างเลื่อยมาให้นะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะ ขยันทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็ เป็นคลิปบ้านๆนะครับ สำหรับวิดีโอของผมนะครับเป็นคลิปบ้านๆนะครับดูง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับ สะสมไปด้วยกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ สนใจแล้วก็ศรัทธาเชื่อมั่นในสายวัดบ้านไร่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ